วันนี้เราจะทำผัด เอ่อ ผัดถั่วฝักยาว ค่ะ มีโปรตีนเกษตร ตัวหนอนเนาะ มีเห็ดหอม ค่ะ เราจะผัดผัดกะเพรานะคะวันนี้ ทำผัดกะเพราเจค่ะ ใส่น้ำมัน ลงไปสักหน่อยนึง เอาลงไปผัดก่อนเลยนะคะ โปรตีน ตัวหนอนกับใบเห็ด เห็ดหอมแห้งนะคะ เราจะต้องแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็บีบน้ำออก ค่ะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าเราไม่ไม่ชอบสีมัน <laughs> ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ พริกสดบางคนก็จะไปโขลกนะคะ เอาไปโขลก แต่บางบางคนก็ทุบๆเอา แต่เราเอาหั่นค่ะ หั่นพอให้มัน แตกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วฝักยาวแครอท นะคะ เพิ่มสีสัน เรามีเห็ดญี่ปุ่นด้วยนะคะ ใส่ลงไปด้วย แต่เราจะใส่ตอนท้ายนะคะ อ่า ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ถั่วฝักยาว บ้านนะคะ เขาไม่ได้ใส่ยานะ ไม่ได้ฉีดยา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ฉีดยา มันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ถั่ว ถั่วบ้านน่ะ จะไม่ค่อยสวยเหมือนถั่วที่เขาฉีดยานะคะ เติมอีกนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดญี่ปุ่น นะ ใส่เห็ดญี่ปุ่นลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราก็เก็บเอาที่เราปลูกไว้ หอมหอมค่ะ ไปซื้อมาจากตลาดไม่ค่อยหอมเหมือนเหมือนเอ่อที่เราปลูกเองนะคะ ไม่รู้มันเป็นยังไง เก็บเองใหม่ๆจากต้นน่ะ มันจะหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ก็เพื่อนบ้านเขาก็เอามามาขอไป ไปทำกับข้าวด้วยนะคะ แบ่งปันกันไป เราก็ไม่ได้ทำทุกวันนะผัดกะเพรา คนไหนต้องการเขาก็มาขอ แบ่งปันไปเราก็ไม่ได้ว่ากันค่ะ ทำไปทำมาก็ได้เต็ม <laughs> เต็มกระทะเลย สุดท้ายแล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะใบกะเพรา กะเพราโรยหน้า เรียบร้อย ทำเยอะๆนี่เราก็ไปแบ่ง เพื่อนทานด้วยนะคะ ไปแบ่งทุกวันเลยค่ะทำกับข้าวไปแบ่งให้เพื่อนกินด้วยทุกวันเลยค่ะ ดูแลกันไปนะเศรษฐกิจแบบนี้ เรามีอะไรเราก็แบ่งปันไป โอเคโอ้น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะน่าทานมากเลยนะคะ